สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เป็น เรื่องราวนะครับที่เป็น Talk of the Town นะครับเกี่ยวกับกรณีเมื่อวานนี้นะครับที่ยังพูดคุยกันยังไม่จบ ผมเองเนี่ย ก็ได้กราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วครับว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ย ผมคิดว่านะ ในความถ้าเราจะมองกันแบบผู้ใหญ่ก็คือเป็นเรื่อง ส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของ ท่านทั้งสองคนนะฮะที่ เรามาพูดคุยกันผมเองก็ ปรารถนานะครับความรักความสามัคคี ในวงการฟุตบอลไทย ให้เรามีมิติที่ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็มั่นคง มีเอกภาพมีเสถียรภาพครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆนี่ผมพูดตรงๆเลยนะ ฟุตบอลไทยช้างศึกของเราเนี่ยขึ้นมาโดยเวของคำว่าสปิริต ขึ้นมาโดย การทุ่มเทกำลังใจการทำงานที่เสียสละกันทุกฝ่าย นะครับไม่ว่าฝ่ายใดเสียสละกันหมดเลยครับ แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้พูดเข้าข้างใครเป็นพิเศษ แต่ผมขอพูดเลยครับว่าด้วยสายตากลางๆเนี่ย ผลงานทีมชาติไทยของเราดีขึ้นมาจริงครับ ดีขึ้นมาสมที่เราบอกว่าเป็นการยกระดับ ผมใช้คำว่าศักราชฟุตบอลไทยเปิดใหม่เลยนะเป็นศักราชใหม่เลยเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาเนี่ย เราเปลี่ยนไปเยอะครับ และสิ่งที่เปลี่ยนไปเหล่านี้เนี่ยเป็นผลงานนะฮะ ในรอบ10 กว่าปีที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยทำมา มันบ่งชี้นะครับตั้งแต่ระดับโลกอันดับโลกนะครับอันดับในเอเชีย อันดับในอาเซียนเราก็เป็นที่หนึ่ง เราก้าวขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับในการแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ผมเข้าใจ นะครับในการตกรอบ แล้วก็สิ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในวงการเนี่ยเขาคุยอะไรกันแล้วก็ สิ่งที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่านะ เราคิดกันง่ายๆว่า เป็นเรื่องของครอบครัวคนในครอบครัวเรานี่แหละครับยังไงเราก็คนไทยเหมือนกัน นะครับทุกท่านทุกฝ่ายก็ต่างเสียสละให้กับวงการฟุตบอลไทยมามากมายนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่มีคุณูปการให้กับวงการฟุตบอลไทยนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เราไม่ควรจะเอามาพูดมาขยายอะไร เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าภายในครอบครัวเราเนี่ยมี ความ ติดข้องหมองใจอะไรกันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาพี่น้องเรา นะครับภายในเนี่ยสิ่งที่คนในครอบครัวจะทำได้เราเป็นครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ก็คือเราไม่ไปเปิดแผลให้มันเพิ่มขึ้นครับไม่ ถ้าพูดถึงมุมมองผมนะ คือเราไม่ต้องไปขยายความอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ผมสรุปที่คลิปที่แล้วมาแล้วนะครับว่า ถ้าท่านไม่พูดออกมานะครับ ว่าเรื่องอะไร โดยตรงจากปากของท่านนะครับ ด้วยความเต็มใจของท่านที่อยากจะพูดสื่อสารให้กับแฟนบอลไทยทราบ เราก็เอาเก็บไว้ในระดับที่เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านแล้วกันนะครับ ให้เกียรติท่านทั้งสองฝ่ายนะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นมิติส่วนตัวแล้วครับ คนในครอบครัวเดียวกันครับ ให้เรามองแบบนี้ และเราก็สามารถจะเดินต่อไปได้ครับ เรามาดูเรื่องที่มันจะพัฒนาก้าวหน้าไปดีกว่า แล้วณวันนี้นะเราต้องส่งกำลังใจให้กับนะครับ มาดามแป้งส่งกำลังใจกับโค้ชอิชิส่งกำลังใจกับทีมชาติไทย เพื่อให้สามารถก้าวเดินต่อไปได้ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่ดีครับ ถามว่าดีระดับไหนเหรอถ้าเกิดมองว่าในรอบ 10 ปี ผมคิดว่าดีเยี่ยมนะ แต่อาจจะดีไม่มาก ถ้าเกิดเราเทียบกับระดับเอเชีย กับระดับที่เรามุ่งหมายไว้ในใจของแฟนบอลทุกคนน่ะอาจจะอยู่ในระดับที่พอใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าในระดับที่ถ้าเกิดเราตัดเกรดจริงๆนะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นวิกฤตศรัทธาฟุตบอลไทยมาเป็น 10 ปีเนี่ย กับสิ่งที่เราเป็นมาเนี่ย อันดับ100กว่านู่นนะฮะ การขยับขึ้นมา 13 อันดับเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะครับ ดีเยี่ยมด้วย เราทำได้ภายในเดือนเดียวด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมา 6 เดือนเนี่ย ตอนนี้นะฮะ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมถือว่าดีเยี่ยมอะการเสมอเกาหลี การสามารถเสมอซาอุดิอาระเบียได้ เสมอจีนได้เนี่ย ผมคิดว่าดีเยี่ยมครับ เราควบคุมสถานการณ์ ภาพองค์รวมเราเล่นอย่างมีสติ และตอนนี้ผมอยากให้ภาพเหล่านี้เนี่ยมันติดอยู่ในความรู้สึกของแฟนบอลนะติดอยู่ในความรู้สึกของครอบครัวฟุตบอล และติดอยู่ในความรู้สึกของนักเตะทุกคนว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ย6 เดือนเนี่ยเราทำมาแบบนี้นะเราขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของอาเซียนเนี่ยเราคือเบอร์หนึ่งของย่านอาเซียนเลยแล้วเราขึ้นมาระดับ 16 ของเอเชียได้ อย่างงดงามแล้วเราขึ้น top 100อันดับที่ 99 ของโลกได้เนี่ยเฮ้ยที่ผ่านมา 6 เดือนเนี่ยเราทำมาแบบไหน ความรู้สึกนี้เนี่ย ผมไม่อยากให้มันหายไป เพราะว่าสิ่งที่เรามาคิดแบบ คือมันเป็นวนลูปเดิมอะฮะนะครับ บรรยากาศมันจะวนลูปเดิม มันมีจุดตรงไหนรู้ไหมครับ จุดที่สำคัญที่สุด มันอยู่ที่การตั้งสติครับ จิตใจเราเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดเรายกระดับจิตใจเราขึ้นมานะ มีความรักมีความเมตตา มีความกรุณานะครับ มีความยินดีกับคู่อื่น มีการอภัยนะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละครับ มันเป็นหลักเกณฑ์ของเส้นทางอันประเสริฐที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่มันทำถูกต้องมันก็ต้องถูกต้อง มันต้องสามารถเดินไปได้ แต่ถ้าเรามีจิตอกุศลนะ ให้เราไปเอาเรื่องที่ไม่ควรพูดมาพูดแล้วเราไปเอาเรื่องที่ไม่ควรจะ ให้มันเกิดจิตใจที่มันขุ่นมัวมาพูดกันเนี่ย หรือเราเอามาทำให้มัน เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย มันจะทำลายความรู้สึก ที่เราสัมผัสมาในสิ่งดีๆไป แล้วมันจะไม่สามารถจะก้าวต่อไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้ผมถึงอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับต้องกราบเรียนตรงนี้ว่าก้าวข้ามมันเถอะครับ เราไม่มีอะไรข้างในเรามีแต่เพื่อนเรามีแต่พี่น้องเราทั้งนั้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครไม่เสียใจครับ นะครับถ้ามาถามผมนะ ถ้าผมไม่ได้พูดออกรายการภคินชาแนลนะ ถ้ามีเพื่อนมาเยี่ยมผมที่บ้านแล้วมานั่งดื่มกาแฟกันเนี่ย ผมจะพูดอะไรรู้ไหมครับ ผมก็จะพูดเหมือนกันนะผมเห็นใจนะ เห็นใจ ผมเห็นใจแล้วผม เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่ทางนายกสมาคมทางสมาคมทางโค้ชอิชิทำมาทุกอย่างเลยนะ คือผมจะพูดพร่ำพรรณนาไปเลยอะ จากใจผมเลยนะ แต่ตอนนี้ผมพูดออกไปไม่ได้เพราะว่าเพียงแต่ผมพูดเรื่องความจริงมาเนี่ยบางท่านก็ยังบอกผมอวยนะ เพราะฉะนั้นผมจะพูดเป็นกลาง นะครับในความรู้สึกผมพูดเป็นกลางและผมก็เข้าใจด้วยครับว่าทุกฝ่ายย่อมมีเหตุผลนะครับเพราะว่าเดินทางชีวิตมาระดับนี้แล้วนะครับไม่มีใครไม่มีเหตุผลหรอกครับ มีเหตุผลทุกคนครับถ้าเรามีเพื่อนนะ ถ้าท่านเคยมีเพื่อนหรือท่านเคยมีพี่น้องอ่ะบางครั้งชีวิตมันก็เป็นแบบนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับเราก็ต้องคิดซะว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันมันก็จบทุกอย่างมันก็จบได้ ก้าวเดินต่อไปครับถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะ เกิดเหตุการณ์ที่ มันเป็นบรรยากาศที่มันจะทำให้การก้าวเดิน มันมีปัญหา นะครับในการที่จะก้าวเดินอย่างสะดวกสบายเหมือนเดิมมันอาจจะติดขัดบางสิ่งบางอย่าง แล้วกระแสต่างๆมันทำให้มันบานปลายครับ จากเรื่องไม่เป็นเรื่องนะถ้าเราไป โหมพัดลมเข้าไปเนี่ยออกซิเจนเข้าไปเนี่ยไฟมันก็ลุกขึ้นมันก็จะลามไปอย่างอื่นนะ วิธีการที่จะชนะนะครับก็คือความนิ่งความสงบสติปัญญาแล้วก็ การ ให้อภัยครับ การให้อภัยการมองในมุมที่ดีการมองในมุมบวก และเรามองดูในความเป็นภราดรภาพความเป็นพี่น้องนะครับความเป็นเอกภาพแค่นั้นจบครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย ผมขอจบเรื่องนี้ไว้ที่คลิปนี้นะเพราะที่ผ่านมา3คลิปผมก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกครับ ผมก็พูดอยู่ประมาณเนี้ยวนๆอยู่ตรงเนี้ย นะครับอยากให้เราคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวโค้ชมาซาฮาดะอิชิเดี๋ยวกลับมาแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นการทำทีมของเราเนี่ยนะฮะต้องกราบขอบพระคุณนะเพื่อนคุณโฮระ ก็คือจริงฮะผมมองเห็นตามที่ท่านมองเหมือนกันว่า ภายในลีกของเราเรามีนักเตะดีๆเยอะนะ ครับมีไม่ว่าจะอยู่ในลีก อยู่ในวงการฟุตบอลเรานี่แหละ นักเตะไทยเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีท่านรู้ไหมครับว่าเยาวชนไทยเนี่ยสนใจฟุตบอลแล้วเล่นขึ้นมาเราไม่ต้องไปส่งเสริมฟุตบอลที่โรงเรียนไหนเลยนะ เราไม่ต้องไปส่งเสริมไม่ต้องไปกระตุ้นให้เข้ามาเล่นฟุตบอลเลย เราจะมีนักเตะขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ตั้งแต่ป.4 ป.3 ป.2 นั่นแหละครับ ขึ้นมาถึงมัธยม แล้วต่อมาสู่ academy แล้วก็เข้าสู่สโมสรต่างๆ ตามคลับต่างๆเนี่ย ก็จะมีนักฟุตบอลขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ เล่นฟุตบอลด้วยความรักความชอบตามสนามต่างๆท่านก็เห็นนะฮะ ตามคลับตามสนามต่างๆเนี่ยก็จะมีทีมฟุตบอลเล็กทีมฟุตบอลน้อยนะฮะ มี การแข่งกันสนุกสนานกันทั่วไปในประเทศของเรา นี่มันเป็นบรรยากาศที่หลายชาติเนี่ย ที่เขาไม่เหมือนเราเขาจะอิจฉาเราด้วยนะ เราอาจจะไม่เข้มข้นเท่ากับบราซิล หรือว่าไม่เข้มข้นเท่ากับบรรยากาศของประเทศที่เขาเป็นประเทศฟุตบอล แต่บรรยากาศของเราไม่น้อยหน้าใครนะครับ นี่คือความจริง แม้กระทั่งตามทุ่งตามนานะครับ ตามชนบทของเราเนี่ย ลูกหลานของเราน้องๆเราลูกหลานของเราเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยก็ยัง มีลูกฟุตบอลเตะตามท้องไร่ท้องนากันนะ เป็นมานานแล้วครับ นี่เป็นสิ่งที่ประเทศบางประเทศที่เขาอาจจะชอบบาสเกตบอล หรือว่าเขาอาจจะชอบเบสบอลเนี่ยเขาอิจฉาเรานะ ญี่ปุ่นเขาไม่เท่ากับเรานะครับ ในความมีจิตวิญญาณในการเตะฟุตบอลของเราดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถูกอย่างเพื่อนพูดคือ นักฟุตบอลเราเนี่ยมันมีขึ้นมาในแต่รุ่นแต่รุ่นนี้เยอะ ไม่ต้องไปขู่เข็น ไม่ต้องไปสร้างครอบครัวฟุตบอลหรือว่าไม่ต้องไปส่งเสริมให้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาบุตรหลานมาเตะเลย มันมาเองครับ เด็กๆเราอะ แล้วพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บปัญหามันคืออะไรรู้ไหมครับ ปัญหามันคือระบบของเรายังไม่ support เด็ก ระบบโค้ชระบบการฝึกสอนต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกวางลงไปเนี่ย ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเราน่าจะจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการผลิตโค้ชนะครับ การอบรมในเป็นในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีคิดครับ ทัศนคตินี่ต้องเป๊ะเลย ถ้าจะขึ้นมาในแบบ Japan Way เราต้องทำแบบนี้ แล้วตอนนี้นะฮะ สิ่งสำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับทีมใหม่ของเราที่กำลังจะก้าวต่อไปในก้าวต่อไปเนี่ยคือ เพื่อนบอกว่า ในเตะอาชีพของเราตอนนี้ มีฝีเท้าดีนะครับ อยู่ในประเทศเราแล้วก็ไปแข่งขันต่างประเทศนะครับ ไปอยู่ในลีกต่างประเทศบ้าง แต่ว่า มันจะมีปริมาณที่น้อยเกินไป ไอ้นักฟุตบอลเราไม่น้อยนะ แต่คุณภาพความเข้มข้นของเราเนี่ย ที่จะถึงระดับที่จะสามารถต่อกรกับเอเชีย หรือสามารถยกระดับทีมเราขึ้นไปได้ มันยังมีน้อยเกินไป นั่นถูกต้องครับปริมาณเรามีแล้ว แต่คุณภาพเรายังไม่พอ วิธีการแก้ไขนะฮะถ้าปริมาณเราเยอะและคุณภาพเราไม่พอ มันต้องเกี่ยวกับเรื่อง การ education ก็คือการให้ความรู้ให้การศึกษา ความรู้ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องต้องทั้งเรื่องเทคนิค ต้องทั้งเรื่องทัศนคติ และการผลิตโค้ชมันเป็นหนึ่งฮะ มันเป็นหนึ่งใน Japan Way ก็คือการผลิตโค้ชคำว่าผลิตโค้ชของเขาก็หมายคือว่าผลิต ผู้ฝึกสอนเนี่ย ให้มีปริมาณเพียงพอในทุกระดับ และผู้ฝึกสอนแต่ละระดับเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน เป็นสายพานการผลิตที่ขึ้นมา support กันได้ทุกรุ่น ตั้งแต่ตัวเล็กๆอนุบาลจนมาถึงระดับU23ถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องเป็นสายพานเดียวกัน DNA เดียวกันครับขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ ผมคิดว่าผมก็ภาวนาอยู่ว่าอยากจะให้วงการฟุตบอลไทยหรือว่าสมาคมของเราเนี่ยให้ทำไปจนสุดตรงนั้นเลยอ่ะ ก็รอดูครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ ส่วนหนทางที่เราจะต้อง ผมเคยพูดนะครับว่า จริงครับเราต้องให้นักเตะทีมยูเราเนี่ยเข้าไปชิงแชมป์โลกหรือประสบความสำเร็จก่อนเนี่ยทีมชุดใหญ่ถึงจะประสบความสำเร็จตาม อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราพูดคุยกัน แต่นะครับความสำเร็จของญี่ปุ่นของเกาหลีอะไรก็ตามแต่นะ มันต้องเป็นหัวลูกศรพุ่งไปก่อนนะ เมื่อเป็นหัวลูกศรพุ่งไปก่อนก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถเข้าไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหรือขึ้นระดับสูงให้ได้ก่อน จากนั้นเราก็หามาตรการมาดันมันไว้ไม่ให้มันลง แล้วพัฒนา ภายในของเราให้มันเข้มแข็งที่สุด ไม่มีประเทศไหนที่พัฒนาภายในอย่าง perfect แล้วไปประสบความสำเร็จครับไอ้เรื่องนี้มันต้องไปควบคู่กันฮะ ควบคู่ทั้งเรื่องที่เราจะต้องทำให้ชุดใหญ่เราเนี่ยพุ่งไปให้ได้ รวมทั้งเราต้องหนุนล่างทีมชุดใหญ่เราไว้ด้วยแล้วก็ผลิตเยาวชนของเราขึ้นมาให้มีคุณภาพที่สุดด้วยแต่ถ้าเกิดเราจะไปเวในลักษณะที่ 100% ในลักษณะตามทฤษฎีจริงๆคือให้เยาวชนเราตั้งแต่ U ต่างๆเนี่ยจนมาถึง U23 เนี่ยไปได้ชิงแชมป์โลกไปเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกให้หมดก่อน ทีละขั้นทีละตอนแล้วค่อยให้ทีมชาติไทยไป ชิงแชมป์โลกอันนั้นมันทฤษฎีเป๊ะครับ แต่ที่จริงแล้วผมบอกไว้ก่อนครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปฟุตบอลโลกก่อน Japan Way จะเกิด เอาดีกว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยไปเหยียบพื้นที่สุดท้ายฟุตบอลโลก เขาไปอาจจะไปแพ้ก็ได้แต่เขาได้ไปบอลโลกอ่ะ เขาไปแล้วครับ ปฏิญญา Japan Way หรือว่าตำรา Japan Way ถึงเกิดขึ้นตามหลัง นะครับการผลิตโค้ชการผลิตนักเตะอะไรที่ว่าเยาวชนเนี่ยที่อยู่ใน Japan Way เนี่ย นะครับมันเป็นธรรมนูญฟุตบอลเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกแล้วท่านเห็นไหมครับว่าหัวลูกศรมันพุ่งไปก่อน หัวลูกศรมันพุ่งไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราจะไปตามทฤษฎีที่ท่านว่านะผลิตนักเตะเยาวชนให้ได้ไปบอลโลกหมดก่อนค่อยเอาทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปอ่ะ อันนั้นมันตามทฤษฎีครับ แต่ที่จริงแล้วที่แนวทางปฏิบัติที่ญี่ปุ่นเขาทำคือเขาไปก่อนจริงนะ แต่เขามาดันไว้ไม่ให้มันลงอ่ะ มุ่งหมายจุดมุ่งหมายในการทำทีมเยาวชนเขาแข็งแกร่งเนี่ย ในการไป ชิงแชมป์โลกทำให้โค้ชมีเยอะๆขึ้น นะครับผลิตเยาวชนอย่างระบบเดียวกันเนี่ยเขามาทำหลังจากเขาไปฟุตบอลโลกครับ ระบบ Japan Way มันเกิดขึ้นทีหลัง เพื่อจะหนุนดันไม่ให้ทีมชาติญี่ปุ่นเขาหล่นลงมา จากระดับท็อปของเอเชียและที่ไปพื้นที่สุดท้ายฟุตบอลโลกได้ มันเป็นอย่างนั้นครับ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เราโชคดีนะ ที่เราเริ่มก่อนที่เราจะไปบอลโลกอีก เกี่ยวกับที่เราจะเอา แนวทางของ Japan Way หรือว่าแนวทางที่ การฝึกสอนเยาวชนเรา U23 U อะไรก็ตามแต่ให้เป็นในทิศทางเดียวกันผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นไปได้นะ มันจะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยแข็งแกร่งตั้งแต่เนื้อในเลย อันนี้เนี่ยสุดยอดครับคือไปตามทฤษฎีเป๊ะเลย นะครับ ถ้าทำได้ก็ดีแต่อัตราเร่งเราต้องมีครับ เพราะว่าคนเรามันต้องกินข้าวนะฮะมันจะเป็นคนดีไปตลอดไม่ได้ มันต้องมีข้าวกินนะต้องมีสปอนเซอร์มีการสนับสนุนอะไรล่ะครับ จะทำให้เกิดความ popular เกิดกระแสแรงศรัทธา นะครับ นักเตะเราได้ไปค้าแข่งในเงินเยอะๆหน่อย ให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นกว่านี้อีกครับ นักเตะอาชีพ ไปพื้นที่ฟุตบอลโลกให้ได้ครับ ควบคู่ไปเลยการพัฒนาครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น way นั้นน่าจะโอเค สำหรับยุคนี้ นะครับ ส่วนเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามแต่เนี่ยผมคิดว่านะตอนนี้เราทำให้มันสงบดีกว่าครับ ยังไงก็ช่างนะผมจะไม่สนับสนุนความขัดแย้ง ไม่สนับสนุนความไม่เป็นพี่เป็นน้องนะ จุดมุ่งหมายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุด และทำให้เราเจริญก้าวหน้าที่สุดก็คือความรักความสามัคคี ภราดรภาพครับเสถียรภาพ และการให้อภัยกันครับ มีความรักความเมตตาเอาพูดง่ายๆตรงไปตรงมาอย่าว่าผมเป็นธรรมะเลย พรหมวิหารสี่ครับ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา และการอภัยมันจะอยู่ตรงนั้นแหละครับ อยู่ระหว่างมุทิตาจิตกับอุเบกขาจิตนี่แหละ มันอยู่ตรงนั้นแหละครับ การให้อภัย และจากนั้นสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยแน่นอนครับ